สิ่งที่ห่วงที่สุด ก็คือเวลาลูกเจ็บป่วย เพราะแบบ เราทั้งทุกข์ใจทั้งทรมาน
แต่ยังไม่อยู่เพราะว่า
เพราะเรา ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรกับลูกเรา เพราะเขาพูดไม่ได้ อดทนนะไมกี้นะลูก
เป็นดาราเราจะยุ่งปะเนี่ย หัวหอบ
ตอนนี้หมอก็กำลังขอตรวจนะครับ
ไม่ ไม่ยุ่งครับไม่รับงาน
ตรวจท้อง
เมื่อคืนหอบไหมอะ
เราต้องไม่เป็นไรนะลูกนะ
ต้อง
เพราะว่าถ้าถ้าแบบเออมีกิน
ตอนนี้หมอตรวจท้องอยู่นะครับ เพราะไมกี้มีอาการท้องเสียด้วยร่วมด้วยนะครับ
ขนมเรื่อยๆหรือกินสิ่งแปลกปลอมบางตัวอาจจะต้องเฝ้าระวังพวกกลุ่มที่กระเพาะ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูก ไมกี้ไม่เป็นไรนะลูก
อืมเพราะว่ามีโอกาสเป็นแบบเลือกเลือก
ทุกคนเป็นห่วงหนู
ใช่ใช่ใช่
เวลาไมกี้ป่วยทุกครั้งพ่อนนท์กับแม่นาก็
แต่หลังจากกินอาหารบูดไอ้ที่เปียกจากท้องถ้าเพิ่งเป็นตอน
ถูกเป็น
ติดใจ
น้อง
เป็นห่วงลูกครับทุกคน
อืม
ก็พยายามทำเต็มที่นะครับ จะดูแลลูกไมกี้ให้เต็มที่เลยครับทุกคน อันนี้หมอก็กำลังตรวจท้องอยู่แล้วก็ตรวจอุจจาระนะครับเอาอุจจาระเข้าห้องแลบ
แต่นนท์เป็นท้อง แต่นนท์ท้องเสร็จกลับมาก็ว่ายน้ำ
ก็ผลปรากฏว่า
เสร็จก็ไปบ้านยายด้วย
ไมกี้เขามีเชื้อแบคทีเรียใน
บ้านช้าง
ในอุจจาระค่อนข้างเยอะ น่าจะติดเชื้อจากทางเดินอาหารครับ
แล้วก็ไปไปเที่ยวด่านช้างมาด้วย ไปว่ายน้ำมันที่ด่านช้างเสร็จมาเที่ยว เอาไว้
แล้วตอนนี้พ่อนนท์ก็กอดให้กำลังใจไมกี้นะครับ เพราะว่า ให้น้ำเกลือใต้ผิวหนัง ทั้งกังวลทั้งเครียดทุกอย่างครับมาหมด พ่อนนท์กับแม่นาก็
นะคะเหลือสี่หมื่นสี่
จะดูแลไมกี้ให้เต็มที่นะครับ
ซึ่งจริงๆปกติควรมากกว่าสองแสนห้าเนาะ
และอันนี้เป็นที่หมออธิบายนะครับ
โอ้
แล้วก็เม็ดเลือดขาวก็ต่ำเหลือสี่พันเจ็ดค่ะซึ่งจริงๆก็ต้องมากกว่าห้าพันห้า
โห
แต่โชคดีที่เม็ดเลือดแดงยังปกติอยู่นะ
แล้วมันเป็นจากอะไร อืม
คืออาจจะเอ่อหลักๆเลยถ้ามีปัญหาพวกเม็ดเลือดขาวต่ำหรือเกล็ดเลือดต่ำลงด้วยเนี่ยส่วนใหญ่มักพบในเรื่องของตัวโรคติดเชื้อพวกกลุ่มแพร่เม็ดเลือดเนาะ แต่ทีเนี้ยตรวจและตัวแอนติบอดีเขายังผลเป็นลบอยู่ทั้งเชื้อพวกกลุ่ม
อื ม อืม
อี เคนิสเองกับอนาพลาสมาเองด้วยนะคะแต่ก็ยังไม่ได้ฟันธงนะว่าไม่เป็นนะคือถ้าบางตัวเพิ่งได้รับเชื้อมาอาจจะยังตรวจไม่ขึ้นแอนติบอดีตัวนี้
อือฮึ
อ่าก็แนะนำสักประมาณสามสัปดาห์ตรวจซ้ำอีกทีหนึ่ง นะคะ
สามสัปดาห์มาเจาะเลือดเพิ่ม
อ่าแต่ว่าจริงๆตอนเนี้ยหมอจะนัดแค่ห้าวันมาเจาะเลือดก่อนเพราะว่า
ได้
ค่ะ
เกล็ดเลือดกับตัวเม็ดเลือดขาวเขาต่
อื
อือฮึ
ำตอนนี้ยังไม่เป็นตัวตับอ่อนอักเสบนะคะผลยังเป็นลบอยู่แต่ว่า
ม
ค่ะ
อืม
มีปัญหาเรื่องค่าตับขึ้น
อืม
อ่าค่าตับขึ้นมาสามร้อยห้าปกติไม่เกินร้อยนะคะค่าตะกอนน้ำดีเขายังปกติดีอยู่ค่าของเสียในเลือดค่าไตยังปกติค่ะตัวโปรตีนในเลือดยังปกติ
อืม
อันนี้คือ
แต่ว่าเอ่ออึเจอสไปโรคีตเยอะเป็นพวกกลุ่มแบคทีเรียก่อโรคค่ะอาจจะมีปัญหาจากตัวที่เขาไปกินอาหารก่อนหน้านี้มาเนาะ
นั่นนะ นั่นนะครับ
อืม
แต่ว่าตัวพยาธิเม็ดเลือดอะเดี๋ยวเอ่อหมออาจจะสันนิษฐานไว้ก่อนว่าอาจจะยังตอนนี้ยังตรวจไม่ขึ้น
อืม
อืม
นะคะแต่ให้เฝ้าระวังไว้ก่อนนะคือถ้าเกล็ดเลือดยังต่ำอยู่แล้วเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงเขาตกลงเรื่อยๆค่ะอาจจะต้องให้กลุ่มที่เป็นกลุ่มยารักษาเรื่องพยาธิเม็ดเลือดร่วมด้วยนะคะ
เฝ้าระวัง แต่อีกห้าวันมาตรวจอีกรอบนึง
อ่าแต่ตอนนี้ยังให้ต้องให้ยาพวกยาฆ่าเชื้อที่เกี่ยวกับเรื่องทางเดินอาหารเขาอยู่ค่ะเพราะว่าท้องเสีย
อืม อืม
อืมอันนี้คุณแม่ขอผลเลือดด้วยได้ไหมคะ
ได้ เอาเอาเอาแบบไหนคะถ่ายหรือว่า
ถ่ายก็ได้ส่งไลน์ก็ได้ค่ะ